จริงเหรอที่เขาพูดกันว่าความสวยงามเป็นเรื่องไร้สาระ จะจริงหรือไม่จริงเรามาหาคำตอบกัน ต้องบอกว่าเรื่องความสวยงามกับโลกของเราเป็นของคู่กัน เพราะความสวยงามช่วยทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น และแน่นอนความสวยงามก็ช่วยให้ทุกคนดูดีขึ้น มั่นใจขึ้น ก็เลยไม่แปลกที่จะมีประเด็นคำถามเกี่ยวกับความสวยงามเข้ามาถามคุณหมอเยอะมากๆ ทั้งจากรายการและใน Facebook Fanpage Inside to Outside คำนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินกับความงามที่มีคุณค่าสวยจากภายในสู่ภายนอก ถ้าพูดถึงนิยามความงามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เริ่มเปลี่ยนทิศทางไปในมุมมองที่กว้างขึ้น เน้นความสวยจากภายในควบคู่กับความมั่นใจความฉลาด และการแสดงทัศนคติในทางที่ดี รวมถึงการเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอแค่ความมั่นใจและภูมิใจในความสวยตามแบบฉบับของเรา พร้อมเสริมเสน่ห์ด้วยความคิดและทัศนคติที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือตัวกำหนดความสวยและความสุขให้กับตัวเรานั่นเอง ถ้าเจาะลึกเรื่องความงามจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว มันต้องมาจากภายในด้วย ถ้าเรา balance ทุกอย่างทั้งเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมทั้งการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกตามแบบฉบับของเรา สิ่งเหล่านี้จะเกิดเป็นออร่าขึ้นมา และออร่านี่แหละ จะส่งผลให้คนอื่นมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกตามแบบฉบับพิมพ์นิยมไปได้ มาถึงประเด็นคำถามยอดยอดฮิตที่โดนถามเข้ามาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีคำถามนี้ก็ยังไม่ตกเทรนด์นั่นคือคุณหมอดูแลตัวเองอย่างไร งั้นก็ขอตอบเป็นข้อๆเลยนะ เอาแบบที่ทำจริงๆเลย สิ่งแรกที่ทำเป็นประจำถึงแม้จะยุ่งแค่ไหนก็ต้องหาเวลาทำให้ได้นั้น ก็คือการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายคือหนึ่งในไม่กี่วิธีที่จะทำให้เราแข็งแรงและสุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา การที่เรายังแข็งแรงอยู่ไม่มีโรครุมเร้า ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆ และนอกจากจะทำให้สุขภาพดีแล้วรูปร่างของเราก็ยังเฟิร์มกระชับในแบบที่เราต้องการได้อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะ การออกกำลังกายยังทำให้เราสดชื่นสดใสอยู่ตลอดเวลา การออกกำลังกายที่หมอชอบทำก็มีหลายอย่างส่วนมากจะทำ cardio ง่ายๆในบ้านก็เราจะเล่นมีเครื่อง elliptical ก็จะทำแทบทุกคืน นอกจากนั้นก็มีการปั่นจักรยานได้ stretch ได้ exercise ทุกส่วน เดินก็ได้ ถ้าสมมติใครเหนื่อยทำ exercise ไม่ได้เราก็เดิน ในช่วงเย็นสูดอากาศดีๆ ลองไปทำตามกันดูก็ได้นะ ช่วงแรกก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย แต่พอร่างกายปรับตัวได้แล้ว เราก็จะรู้เลยว่าการออกกำลังกายสามารถสร้างความสุขให้เราได้เหมือนกัน ข้อต่อไปคือการทานอาหาร ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากที่สุดสำหรับหลายๆคน แต่หนุ่มเองนี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะเราก็ไม่ค่อยเน้นเรื่องรับประทานอาหารเท่าไหร่ แม้จะเราจะทำอาหารนะหนุ่มก็ชอบทานอาหารที่ไม่ค่อย healthy เหมือนกัน เป็นบางวันที่อยากจะทานอาหารอร่อยๆมากๆ ที่ชอบมาก French fries มันทอด ชอบของอะไรทอดๆชอบชิปชอบอะไรอย่างนี้ วิธีจัดการปัญหานี้ของหนุ่มก็คือกินไปเท่าไหร่ เราก็ต้องรีบออกกำลังกายเพื่อ burn ออกเท่านั้น ถามว่าผิดไหม ที่เราจะเลือกกินอาหารแบบนี้คำตอบคือไม่ผิด เพราะว่าเราก็ต้องการจะทำอะไรที่เรามีความสุขใช่ไหมเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกกินอะไรก็ได้ ตามใจเราเลย แต่ก็ไม่ใช่ตามใจปาก จนลืมคิดถึงสุขภาพร่างกายของเรานะ แล้วเราจะอ้วนด้วย การทานอาหารที่ดีมีประโยชน์มีส่วนสำคัญในการช่วยให้เราสวยมากขึ้น จะต้องจัดสรรการกินให้ครบห้าหมู่อย่างที่ว่า แต่เราก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราซีเรียสอย่างเดียวคือต้องทานแอปเปิลเขียว ทานสตรอเบอรี่ เสาวรสอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ยังไงก็ตามเราก็จัดการว่าสมมุติว่าเราเกิดทานอะไรเข้าไปเยอะๆนะ เราก็ต้องกินผักไปด้วย แต่ยังไงก็ตามมื้อใดมื้อหนึ่งก็จะต้องเป็นมื้อที่มีประโยชน์ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ส่วนใครที่บอกว่าหนูกินอาหารคลีนทุกมื้อ ไม่เคยกินของทอดของมันเลย โอ้ my god หากเราทำได้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี ถ้ากินน้อยไปก็เป็น anorexia สิ กินน้อยจนร่างกายไม่มีแรง ถ้ากินน้อยมากขึ้น ผอมแบบมากเหมือนโครงกระดูก จะทำให้เราต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างนี้ ก็เกิดผลเสียนี่แหละ บางคนก็ตายไปเลย เพราะฉะนั้นการที่จะกินอาหารที่น้อยๆ อาหารที่ healthy ไม่กินของมันอะไรเลย อย่างน้อยนึกถึงความสุขของเราจะได้ไม่เครียด อยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องดื่มน้ำต้องดื่มน้ำเยอะๆสำคัญมากเลยนะ ตื่นขึ้นมาก็ดื่มไปเลยสักขวดหนึ่งใครดื่มน้ำน้อยก็ต้องฝึก เพราะการดื่มน้ำมีประโยชน์ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำให้ลดน้ำหนักได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้น การดื่มน้ำน้อยส่งผลเสียต่อผิวหนังทำให้ผิวหนังขาดความชุ่มชื้นดูแห้งกร้าน การดื่มน้ำเปล่าจะทำให้ผิวพรรณสดใส ทำให้ผิวหนังมีสุขภาพดี แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นห้ามลืมดื่มน้ำอย่างเด็ดขาด ข้อต่อไปข้อนี้จะทำยากมากคือคือการนอน ถ้าสมมุติเราเราเอ็กซ์ไซส์เราทำงานอะไรเยอะแยะเราก็ไม่มีเวลานอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็พยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอแต่ละวันสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ทำไม่ค่อยได้เพราะการนอนพักผ่อนก็จะทำให้สุขภาพร่างกายดีไม่เจ็บป่วยง่าย แล้วก็ยังทำให้อารมณ์เราเบิกบานการอดหลับอดนอนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยดีไม่สดชื่นซึ่งการลักษณะนี้จะติดตัวไปทั้งวันและจะทำให้คนอื่นเนี่ยมองเราว่าอุ้ยตายแล้วยายคนนี้เป็นคนหน้าบึ้งเป็นคนอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา ต่อไปเราจะพูดถึงปัจจัยภายนอกกันบ้างปัจจัยภายนอกที่เราพูดถึงนี่คือจะทำให้เราสวยเราดูดีอ่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดถึงเรื่องทำศัลยกรรมนะทุบหน้าใหม่ทั้งหมดตอนนี้ก็ทุบไม่ได้มันปิดแต่หมายความถึงเรื่องเครื่องแต่งกายการแต่งกายที่ดูดีถูกกาลเทศะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เนมทั้งหมดใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับตัวเราหลักเกณฑ์ง่ายๆก็คือใส่แล้วเรารู้สึกมั่นใจส่วนการแต่งหน้าทำผมก็เอาตามที่เราชอบตามที่สบายใจ แล้วก็ตามที่เหมาะสมด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าปัจจัยภายนอกทั้งหมดก็คือสิ่งที่เสริมความมั่นใจ ให้เรามีความมั่นใจมากมากขึ้นเมื่อมั่นใจเราก็จะดูดีเองเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมว่า ความสวยงามเป็นเรื่องที่ ไร้สาระหรือเปล่า ส่วนใครที่อยากให้คุณหมอมาแชร์เรื่องราวอะไรอีกนั้นก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะถ้ามีโอกาสก็จะหาเวลามาทำคลิปพูดคุยกันอีกสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและพบกันใหม่vlog หน้าบาย